รีวิวประชดวันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Bloodhunt ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแวมไพร์ในเมืองปรากบรากูเออช่างมันเถอะ ต่อสู้กันไปตามตอกซอกซอย ปีนป่ายและสไลด์ไปบนหลังคา เก็บอาวุธตามพื้นที่ต่างๆ มีทั้งประชิด ใกล้ ไกล และไกลโคตร อาวุธนั้นจะแบ่งระดับไปตามสี เพิ่มความแรง เพิ่มความจุ สีเขียว common สีฟ้า uncommon สีม่วง rare สีทอง legendary ซึ่งแม่งหายาก กูเล่นมาร้อยกว่าทีไม่เคยเจอเลย แวมไพร์ก็จะแบ่งออกเป็น สาม เผ่าพันธุ์ พี่โตใจเกเร พวกโปลิโอ และหน่อมแนมลูกผู้ดี ความสามารถแตกต่างออกไป กระโดดเหินกลางอากาศ หรือทุ่มลงบนพื้น ล่องหนไปตุยหลังเหมือนที่พวกคุณชอบทำกัน เปิดเผยตำแหน่ง
You stupid.
แถมมีกับดักแก๊สพิษ teleport ฮิวเพื่อนด้วยเสียงที่ไพเราะ และที่เจ๋งที่สุดคือ ความหล่อบังตา ไม่ต้องโดดร่มให้เสียเวลาโผล่มาจากท่อระบายน้ำนี่แหละ ฟาร์มอาวุธเกราะเลือด ไล่ฆ่าผู้เล่นอื่นๆ ใช้ sense ของผีดูดเลือด เพื่อตรวจจับเสียงและหาเหยื่อ ดูดเลือดประชาชนที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่เพิ่มความสามารถพิเศษเช่นลด cooldown skill ฟื้นเลือดหรือตีแรงขึ้น ถ้าเผลอไปยิงโดนประชาชนคุณจะติด bloodhunt พูดง่ายๆก็คือ หายแล้ว นอกจากจะต้องฆ่าผู้เล่นด้วยกันแล้ว ต้องระวัง เอ็น พี ซี ทหารที่คอยไล่ยิงแวมไพร์อีกด้วย วงบีบเหมือนในเกม Battle Royale ทั่วไป ถ้าเราฆ่าใครได้จะยิงทิ้งอย่างรวดเร็ว หรือจะจับดูดเลือดเพื่อเติมพลังให้เต็มหลอด
What the fuck is that?
ถ้าล้มแล้วก็ลุกเองได้ถ้าไม่ถูกซ้ำคะแนนเต็ม ห้า กูให้แค่ สาม เพราะเซิร์ฟเอเชียแม่ง lag หาย ลิงก์โหลดฟรีอยู่ใต้คลิป ไปแล้ว